สวัสดีครับ มาเล่นเกม Final Fantasy 5 ในแพลตฟอร์ม iOS กันต่อนะฮะ จากความเดิมตอนที่แล้วคือเราไป ที่ ห้องหอสมุดโบราณนะ แล้วก็เจอกับซิดมิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาที่ตรงทะเลทรายนะฮะ แล้วก็ซิดมิดก็ช่วยออกไอเดียในการที่จะลวง เขาเรียกว่าลวง หนอนทะเลทรายยักษ์ใช่ไหมฮะ มาให้เราสู้นะ แล้วก็ พอเราสู้ก็ มันตายปุ๊บก็เป็น ซากให้เราเดินข้ามมาตรงกลางทะเลทรายแล้วก็เดินออกมาได้นะฮะ จนมาถึงตรงเมืองแห่งซากตรงนี้นะ ก็เจอกับราชาไทคูนนะ ซึ่งเป็นเสด็จพ่อ ของ ทั้งใครอ่ะ ทั้ง เลน ปาริสกับเลนน่านะ ใช่ ปาริสกับเลนน่า แล้วก็ เดินทางไปต่อตรงนี้นะครับ มีอะไรกัน รูปปั้นหินนี่ไหมเนี่ย ไม่มีแฮะ ไปเลย อุ๊ นี่มันอะไร ว้าว วาร์ป โห วาร์ปไปไกลแฮะ โห มาที่เกาะจันเซียวนะ ระวังนะ เอ้ยเอ้ย ถล่ม ถล่ม โอ้โห เออ คือมาครั้งเดียวก็จบเลยใช่ไหม ระหว่างนั้น โชโกโปสีดำมา กลับมาที่ ป่าเกิดของมันนะ ป่าโชโกโปดำ อ๋อ ก็คือซิดกับมิ้นมาด้วยกันเลย ตะวันออก ตะวันตก บ้านคือวิมานของเรา ถึงแม้จะเป็นโชโกโปก็ตามเหอะ เฮ้อ นิกกี้ ต้องตื่นเต้นแน่ๆ พวกเราทำงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ เฮ้อ เกือบไปแล้ว คาดเดาว่านั่นคงเป็นเครื่องวาร์ป หลังจากไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน การเปิดเครื่องคงทำให้มัน overload นะ โอ้ จนระเบิดเลยนะฮะ โอ้ มีเทคโนโลยีการวาร์ปด้วย มีสวิตช์ตรงนี้ด้วยกดไหม กดเลย เออ <laughs> พอดีเหลือเกินนะ <laughs> เป็นหลุมลงมาเจอกันอีก ใช่ไหม ยังไม่เจอกันนะ ยังไม่เจอกัน ต้องไปดูว่าไปเจอไปตกไว้ที่ไหนนะ นี่ห้อง มีห้องนอนด้วยนะ พักสักหน่อยนะ แล้วก็ด้านขวา มันเป็นห้องสมุดนะ ไม่มีอะไรเนาะ ไปเลย ด้านซ้าย ไม่มี โอเค ไป อ้าว ต้องกดอีกครั้งนึง โอเค มีที่เซฟ บันทึก ขวา ล่าง เป็น นี่คือ ฮะ นั่นมันเรือกลไฟนี่ ข้าคิดว่ามันจมไปแล้วซะอีก แล้วโน่นมันเรืออะไรอ่ะ อ้าว มีเรือติดกันสองลำนะ นี่ เรือลำแรกคือเรือกลไฟ แล้วนี่เรือลำที่สองนะ มีใบพัดด้วย เรือมีใบพัดเหรอ อะไรกันเนี่ย ฮ่า สองคนนี้ร่วงลงมา ตรงนี้นี่เอง ซิดมิด โอ้ อะไรเนี่ย นิกกี้ เลนน่า ฟาริส กาลับ พวกท่านมาทำอะไรกันนี่ นั่นมันคำพูดของข้า พวกเจ้ามาจากไหนกัน เราขี่โชโกโปดำกลับไปเกาะจันเซียว แล้วอยู่ดีๆก็มีหลุมโผล่มาข้างใต้พวกเรา แล้วเราก็ตกลงมา งั้นพวกเราก็อยู่ข้างใต้เกาะจันเซียวนะสิ นั่นอธิบายว่าทำไมเรือกลไฟจึงมาอยู่ที่นี่ สถานที่นี้ต้องถูกสร้างขึ้นโดยคนยุคก่อนแน่แน่เลย ฮะ แล้วเรือมีใบพัดนี่ล่ะ บางทีท่านควรจะถามปู่ซิเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฮะ แป๊บนะ ปู่ไปไหนแล้ว <laughs> มิน่าไม่ห่วงว่าเรือกลไฟจมน้ำที่เกาะจันเซียวนะ แสดงว่ารู้อยู่แล้วว่าลงมาตรงนี้นะ โอ้ ต้องมีอะไร ปิดบังเราแน่นอน ท่านซิด เยี่ยมไปเลย สุดยอดอะไรแบบนี้ เฮ้ยซิด อย่ามากวนได้ไหมเด็กๆ มัดนี่ให้แน่นปรับโน่นขวาโน่นซ้ายหลวม อ๋อขวาแน่นซ้ายหลวม ทำงานแล้ว เสร็จแล้วคงใช้ได้แล้วล่ะ อะไรใช้ได้ เรือนี่ไงน่าจะใช้ได้แล้ว ว้าวเป็นเรือบินนะ บังคับได้เลยแฮะคุยกับมิดก่อนละกัน ว้าวเยี่ยมไปเลย ซิดนี่มันคืออะไร ไม่เห็นหรอก็เรือเหาะไงเยี่ยมไหมล่ะ ก็เคยเห็นเรือแบบนี้ก็แต่ในตำราเก่าๆเท่านั้นนะ ข้าไม่เชื่อเลยว่าข้าจะได้มีโอกาส ได้ใช้ตัวจริงก็คราวนี้แหละ ท่านรู้ใช่ไหมว่าข้าพูดถึงอะไร อุ๊ฟนั่นมันอะไร มีบางอย่างกำลังดึงเราลงไปข้างล่าง อ้าวมี monster ดึงแย่แล้วแย่แล้วสัตว์ร้ายกำลังเกาะเรือแน่นเลย ว้าว กระโดดมาซะเลยอ้าวเหลือ4เลยกาลับ โอเค เตะ โลกา ไอเทม พอชั่น กาลับ มนขาวรักษากาลับ สกูหาง โจมตี โลกา มนขาวรักษา ทั้งหมด โจมตีเคเตอร์12เองโจมตีเคเตอร์โลกา มนขาวรักษาทั้งหมด อ้าวทำอะไรไม่ได้ โจมตี โลกาอีกที มนขาว ทั้งหมด มนน้ำเงิน Dark Spark รักษา จึง Dark Spark จึง เลเวลเหลือครึ่งเดียวดีมาก โจมตี โลกา มนขาว รักษา แถว เปลี่ยนเป็นแถวหน้า รู้สึกมันอยู่แถวหลังนะ โอเค โจมตี โลกา มนขาว รักษาทั้งหมด สกูหาง ย่อ มิส พลาด ดีมาก สกูหาง มิส เย่ โจมตี โลกา โอเค ออโต้ได้แล้วแหละ ผมว่า เอ้ย น้ำตก เติมพลังให้มันเหรอ เออ คลื่นยักษ์ ทำลายมันให้500 กูหาง คลื่นใหญ่ 500 รักษา ก็ คลื่นใหญ่ รักษา เคียว แปลเป็นรักษา ก็ถูกแล้วตรงตัวดี โย่ ชนะแล้ว ได้ธนูน้ำแข็งมา ดูเหมือนกุ้งยักษ์จะพร้อมทานแล้วนะ <laughs> เสิร์ฟพร้อมบิสกิตชีสแล้วก็มันฝรั่งบด <laughs> โย่ ได้เรือบินมา แล้วลงไปไหนอีกอะ ดูเหมือนเรือของเราจะเสียหายเล็กน้อยเท่านั้น เราสามารถเอาชิ้นส่วนของเรือกลไฟมาซ่อมเรือเหาะให้ใหม่เอี่ยมได้เลย ซิด ถ้าท่านจะขอบคุณข้าแล้วก็ ข้าไม่อยากได้ยินหรอก พวกเราจะอยู่ที่นี่แล้วก็ค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับคริสตัลดิน ท้องฟ้าเป็นของพวกเจ้าแล้วเด็กน้อยเอ๋ย รีบออกเดินทางเถอะ พ่อมดปีศาจเอ็กเดส เราต้องป้องกันไม่ให้เขาคืนชีพเด็ดขาด เหลือแค่คริสตัลแห่งดินเพียงอันเดียวเท่านั้น ไป ลุย ไม่มีเวลามานั่งอ้อยอิงกันอีกแล้ว ไปกันเถอะ ว้าว ได้เรือบินมาแล้วนะ ลงน้ำได้ไหม ดูซิ ไม่ได้นะ ได้ไหม อ๋อ ได้ เป็นเรือ โอเค ลงน้ำลงได้ครับ ต้องกดลูกศรด้านขวานะ แล้วลงที่พื้นธรรมดาได้ไหม ได้เหมือนกัน โอเค ไปที่ไทคูนเลยแล้วกันนะ ไทคูน น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เล่นมา 20 กว่าปี เหมือนว่าได้เรือเหาะแล้วก็คือไปที่ไทคูนนะ นี่ตรงนี้ นั่นเอง ปราสาทไทคูน ขอบคุณสวรรค์ที่ท่านกลับมาอย่างปลอดภัย มหาอุปราชอยากเข้าเฝ้าพระองค์ โอ้โห มหาอุปราช คอนซิลเลยใช่ไหม ย่อ มหาอุปราช เจ้าหญิง ยกโทษให้ด้วย ถ้าไม่ตั้งใจจะทำให้ท่านกังวล ตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก แต่ได้โปรดรีบกลับปราสาทด้วย ท่านองครักษ์ของเราอ่อนกำลังลงมาก เพราะถูกมอนสเตอร์โจมตี เราคงฟื้นกำลังไม่ได้แน่ถ้าไม่มีองค์หญิงของเรา ข้าขอโทษ ข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ องค์หญิง ท่านต้องรับผิดชอบอาณาจักรแห่งนี้นะ ใช่ แต่ภาระที่สำคัญกว่าก็คือข้าต้องรับผิดชอบโลกนี้ ตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตราย ยิ่งกว่านั้น ท่านพ่อมีชีวิตอยู่และข้ากระหม่อมเข้าใจแล้ว องค์หญิงเลนน่าพวกเราจะปกป้องอาณาจักรนี้เอง ข้าขอสาบาน ข้าก็สาบานว่าจะกลับมาที่นี่และพาท่านพ่อกลับมาด้วย จนกว่าจะถึงตอนนั้นฝากท่านดูแลที่นี่ด้วย อย่างน้อยคืนนี้ท่านก็น่าจะพักที่นี่ได้ใช่ไหม แน่นอนค่ะ เลนน่าเจ้าตื่นแล้วเหรอ ค่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอ ไม่มีอะไรหรอก แค่รู้สึกแปลกๆ ข้ายังเป็นเด็กตัวนิดเดียวตอนที่ข้าพลัดตกน้ำ เพราะเหตุคราวนั้นและความตกใจทำให้ข้าลืมชีวิตของข้าที่นี่ ปาริส ซาริซา แต่เพราะอะไรบางอย่างตอนที่ข้ากลับมาที่นี่ แค่อยู่ในห้องนี้ก็ทำให้ความทรงจำของข้ากลับคืนมา รักษาขั้นหนึ่ง รักษาขั้นสอง รักษาขั้นสาม รักษาขั้นหนึ่ง รักษาขั้นสอง รักษาขั้นสาม ชื่อจริงคือชื่อซาลิซ่านะ ตอนเป็นเจ้าหญิงนะฮะ อันนี้เจนิก้าคืออาจจะเป็นอาจารย์นะฮะ เอาล่ะ วันนี้พอได้แล้ว เฮ้อ หมดแรงเลย แม่ของเจ้าบอกให้ส่งเจ้าหญิงเลนน่าเข้านอนด้วยนะ จัดการเรื่องนี้ด้วย ระหว่างที่ข้ากำลังตรวจข้อสอบของท่าน ได้เลย แล้วรีบกลับมาที่นี่เลยนะ อย่าโอ้เอ้ ได้เลย อุ้ย ดุจริง <laughs> เป็นอาจารย์นะครับ ต้องเข้มงวด สวัสดีเลนน่า พรุ่งนี้พี่กับพ่อจะออกไปขี่มังกรลม พ่อ พ่อ เลนน่ายังเด็กมากนะ การบินสูงแบบนี้ เป็นอะไรที่เยี่ยมที่สุดเลย ท่านพ่อบอกนะ และเวลาที่เจ้ามองลงมาข้างล่างนะ ทุกคนจะดูเหมือนกำลังถูกเสกด้วยคาถาลอยอยู่เลย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่คาถาลอยสิ หรือกบนะ ป๊าบ คนแคะ ใช่แล้ว คนแคะ เพราะเขาดูเหมือนถูกสาปเป็นคนแคะเลย เธอมาสาย หลับปุ๋ยไปด้วยเลย คือห้องดีนะ ซาลิซ่า หืม บางทีตอนนี้พวกเราควรเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากท่านมหาอุปราชนะ เขาคงจะเต้นใหญ่ถ้าเขารู้เรื่องนี้ แล้วเขาก็คงจะไม่ให้เจ้าออกจากปราสาทอีกเลย ตกลง แต่เราก็ต้องออกจากที่นี่เพื่อหาท่านพ่อให้เจอ ย่อ อยู่ในปราสาทไทคูนนะ มีอะไรบ้าง มหาอุปราชออกไปข้างนอกแล้ว เขาบอกว่าเขามีบางอย่างให้องค์หญิงเลนน่า เจอพายพอชั่น นี่เจนิก้านี่เอง โอ้มังกรลมขององค์ราชากลับมาแล้ว เยี่ยมไปเลย ฮะ มังกรลมกลับมาแล้วเหรอ ตั้งแต่องค์หญิงเลนน่าออกไปมหาอุปราชก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ท่านองค์หญิงเลนน่าทรงอยู่ที่นี่นะ สำรวจรอบๆก่อนนะครับ ท่านเจนิกคนเดียวกัน หน้าตาเดียวกันนี่มีหลายตัวเหลือเกิน นี่น่าจะเป็นเจนิก้า ฉันรู้สึกแปลกๆ เหมือนมันตะหงิดตะหงิดอยู่ที่หัวสงสัยว่าเธอคนนั้นจะเป็นองค์หญิงซาริซ่าจริงๆหรือเปล่า เหมือนคลับคล้ายคลับคลากับ ปารีสนะ ขนนกเพลิง อีริกเซอร์ หมดนะครับ ไม่มี ไหนว่าห้องบัลลังก์มีอะไรบ้าง ย่อ ประตูทั้ง4ทิศ เข้าให้หมดนะ มันเป็นห้องของใครสักคน องค์หญิงป่ะ ปุ๊บ ไม่มีอะไรนะ นี่คือห้องของพระราชา ห้ามใครเข้าไป ว้าว ห้องพระราชาอยู่นี่ มีหนังสืออยู่ข้างในด้วย คงเป็นตอนหลังนะครับ ไปทางขวา ปราสาทไทคูนชั้น3 โอ้โห อีเทอร์ อีริกเซอร์ จุมพิษของสาวบริสุทธิ์ <laughs> โย่ เป็นก็เรียกว่าที่ปล่อยมังกร เหมือนเป็นบ้านมังกรนะ ย่อลง ลง ข้างล่างนี้บ้างดูซิ อ๋อ เป็นแค่ดัดระเบียงนะ โอเค ไปได้ โย่ ชาวเมือง คุยสักหน่อยสิ โอ้ องค์หญิง ถ้าท่านเจอสิ่งใดในกำแพงเมืองนี่ที่สามารถช่วยท่านในการเดินทางได้ กรุณานำไปด้วยเถิด จ้า อุ๊ย มีสวิตช์ ถึง โอ้โห มหาบุรุษไปอยู่ข้างในนี้ได้ไง ในหีบสมบัติมีชูริเคน อาชูล่า องค์หญิงไม้เท้านี่สืบทอดกันมาในตระกูลของท่านหลายชั่วคนแล้ว รับไปเถอะ ข้ามั่นใจว่าต้องมีประโยชน์แน่ ได้แล้ว ไม้เท้ารักษา ขอบคุณท่านมาก ก็คือไม้เท้าที่สามารถใช้เวทรักษาได้ตลอดใช่ไหม ถ้าใช้ไม้เท้า ในหีบสมบัติมีกระดิ่งเพชร เย่ ถึงเวลา แถวแถวปรับไว้ข้างหน้า แล้วก็อุปกรณ์ การรับ อัตโนมัติ อัตโนมัติ กระดิ่งเพชร อัตโนมัติ โอเค ฮ่า เปลี่ยนเป็นการรับเดินมั่ง มีอะไรให้สำรวจอีก ดูซิด้านขวา ด้านขวาก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค เดินออกเลย ย่อ แล้วเราจะไปไหนต่อดี เซฟก่อน ผมว่าก็สมควร เวลากับคลิปนี้นะ เพราะว่าก็พอสมควร ก็ได้ความว่าเรา ลงไปในทาง ก็เรียกตกไปในจากเมืองแห่งซากใช่ไหมที่ไล่ตามราชาไทคูนไปนะ แล้วก็ลงกับดักไป แต่ผมว่าราชาไทคูนคือแนะนำทางให้เราแน่เลยอะนะ แล้วเราก็ มีเครื่องวาร์ปอยู่ใต้ดินนั้นนะฮะ นะ เหมือนเป็นศูนย์วิจัย แล้วก็ ศูนย์วิจัยแล้วก็ ลงลึกลงไปนะ ก็จะเจอกับเหมือนกับเครื่องวาร์ปนะ แล้วเราก็วาร์ปมาไกลจนถึงเกาะจันเซี่ยวเลยนะ ใต้เกาะจันเซี่ยวก็เราก็เจอกับเรือบินที่จมไปครั้งก่อนหน้า เรือบินหรือเปล่า ใช่ เรือกลไฟ ไม่ใช่เรือบินนะ เป็นเรือกลไฟเรือที่เดินตามท้องน้ำอย่างเดียวนะ มหาสมุทร เสร็จแล้วก็ถัดไปอีกลำหนึ่งก็คือเป็นเรือบินนะ ก็ซิดมิธก็ช่วยซ่อมขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้ แล้วก็มาที่ไทคูนนี้นะ เจอกับมหาบุรานะ แล้วก็แจ้งข่าวว่าเราปลอดภัยดี เหมือนแล้วก็พระราชาไทคูนก็เหมือนจะปลอดภัยนะ ยังมีชีวิตอยู่ ก็เลยเราก็จะต้องติดตามไปแล้วช่วยปกป้องโลกนี้ไว้นะ โอเค ประมาณนี้ของตอนนี้นะครับ ขอบคุณที่ตามชมมาก ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย